คิดว่าตอนนี้ผมจะได้ไก่ปะไก่มันได้ไม่ยากหรอกครับถ้าผมอยากได้ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห เหี้ยปืนใหญ่ เก็บปืนใหญ่มันไม่ดีนะคะ มาแล้วมันอยู่ข้างหน้าผมแล้ว แน่แน่ แน่แน่ เป็นไงมุมโหดปะมุมดักโหดปะ เพื่อนอยู่ไหนครับเพื่อนอยู่ไหนครับเพื่อนไม่โผล่มาหรอครับ เพื่อนมันไม่โผล่มาแล้ววะเออ เพื่อนมันสู้วะ เพื่อนมันสู้วะ ดีนะปาดคุณสีเข้าหัวไปก่อน ไม่ใครยิงวะแถวนี้ ยิงโดนหัวนะแต่ไม่ขึ้นแง่งหัว ลงเลยฟรูมาก เล่นปืนนี้เลยละกัน บอทนี่หว่า นึกว่าคน ไอ้เขายิงกันที่ไหนวะเฮ้ย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วสองคนเลย เข้ามาให้ชุบตะไม้ ขามาให้ชุบตะมา เกมเหรอไม่เกมไม่เกมเมื่อวานไม่เกมก็คุยกันแหละไม่มีอะไรหรอก ไม่มีหรอกคำว่ากงคำว่าเกม ขอแม็กดำเลยเถอะ ยิงแป๊บเดียวกระสุนหมด คูณสี่พีดีเท่าไหร่ครับร้อยสี่สิบครับแต่เวลายิงเป็นร้อยเจ็ดสิบนะ จบแล้วจานดี <laughs> ดีค่ะดีแล้วครับที่รักเกียรติและแฟนตัวเองทุกคนจริงครับจริงครับผมเห็นด้วยครับอันนี้ผมเห็นด้วยอย่างอย่างสุดซึ้งเลยครับ รักรักแฟนเราก็ต้องให้เกียรติแฟนครับผม มีอะไรให้ผมดูดบังคับเนี่ย โอ้โหกูเปลี่ยนปืนเลยครับ เปลี่ยนดีปะวะ ไม่เอาดีกว่าไม่เปลี่ยนดีกว่าเล่นปืนเดิมดีกว่า ของแต่งมีแล้วเคลียร์เปลี่ยน หาคนต่อหาคนต่อ เราต้องหาน้ำมันเก็บไว้ก่อน สักถังหนึ่ง แต่แต่ จีนานิสัยดีกว่านิดนึงไม่จริงครับตอนนี้พวกผมเวลร้อยสี่สิบแล้วจ้าคนในกิมมีแต่สาวสวยทั้งนั้นกินเราโหดอันดับหนึ่งสองใช่เหรอน้องก็วิทเล่นอยู่อีกเหรอ เดี๋ยวโอ้โหเชี่ย ไปไปดึงไม้หน่อยดิดึงกลับไม้หน่อยดิ ตั้งแต่ดึงไปลูน่าเอ็มนี่รู้สึกผิดเลย อย่าหาคอนเทนต์ คอนเทนต์บ้านอีกเสี่ยวแทน <laughs> ได้ได้ได้ ออกประมาณเที่ยงครึ่งโอเคพี่ผมก็น่าจะลง stream ประมาณเที่ยงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆครับน่าจะลง stream ประมาณนี้ประมาณสักสามชั่วโมงให้คนดูหายคิดถึง ทิ้งของ แต่เดี๋ยวนี้ผมแบบมองคนไม่ค่อยแบบไวเท่าแต่ก่อนแต่ก่อนแบบเห็นอะไรที่แบบนิดๆหน่อยๆคือแบบหันไปแล้วอันนี้คือแบบ ไม่ค่อยหันอะเวลาเจออะไรเงี้ยไม่ได้มาดูดีนานแต่ supporter ให้ตลอดขอบคุณนะครับพี่ฟารุพี่อาร์ตขอบคุณมากๆเลยนะครับผมผมเห็นชื่อปุ๊บผมก็รู้แล้วว่าเป็นใครเพราะว่าไม่มีใครชื่อนี้เลยตั้งแต่ผม stream มา อย่าลืมยิงแฟนนะพี่ดีโอเคครับลองบอกรักพี่โก้หน่อยครับ มันบอกรักเนื่องในโอกาสอะไรครับ ไม่ผมต้องไม่บอกรักคนแบบมันโดยที่ไม่มีสาเหตุด้วย คิดว่าตอนนี้ผมจะได้ไก่ปะไก่มันได้ไม่ยากหรอกครับถ้าผมอยากได้ เฮ้ยวงรีบๆปิดดิ อืม วงข้ามอ่ะทุกคน วงข้ามไปเล่นเขานู้นเนี่ย ผมไปดีปะวะ ไปเลยดีกว่าวะ อยู่นี่ไปก็ไร้ความหมาย เฮ้ยเฮียลืมดูทาง เดี๋ยวเราเติมน้ำมันให้รถก่อนนะครับ เพราะว่ารถเราน้ำมันหมด พี่รัก พี่น้องบอกรักกันหน่อย บอกรักกันจนเบื่อแล้วครับ จริง ตอนเด็กๆอ่ะ แต่ผมไม่ค่อยบอกรักกันหรอก ไม่รู้ของแท้หรือเปล่า แต่สั่งไปแล้วนะผมว่าถ้าสั่งไปประมาณพันสี่ของของน่าจะแท้นะ สั่งในเนี่ย สั่งใน Shopee อ่ะ ของของทางแบรนด์ที่มันมีตัวติ๊กถูกอ่ะ น่าจะเป็นของแท้นะครับ อันแน่ อันแน่ ไอ้เหี้ยถึกอีกไอ้สัส เดี๋ยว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 ติดคุณสี่ สวัสดีครับ ใครเอ่ย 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 ไอ้เหี้ย อันนี้ก็คูณแปดอีก เรียบ เหี้ย ใส่แต่สกบไกลๆทั้งนั้นเลย ขึ้นมาทีนี้ช็อกเลย กระสุนหมดละครับ กระสุนหมดละครับ อ้าวมันพกปืนอะไรวะเนี่ย ยู ซี กับ ยู เอ็ม พี กระสุนเหลืองผมหมดแล้ววะ เอาไว้ใช้ระยะใกล้ๆละกระสุนเหลืองผม วงกลับ ฮัลโหล มาทำไมก่อนที่นี่ ไปจ้ากลับ ผมจังเลยค่ะนายน้อย เอาขอบคุณนะครับน้องน้ำ พี่ดีเล่นตำแหน่งอะไรครับในทีมเล่นเป็น support ครับ ตาโคตรดีแบบนี้เล่น เฮ้ยตาผมไม่ดีแล้วจริงๆ ถ้าเทียบกับคนอื่น ถ้าเทียบกับรุ่นเด็กๆอะ เด็กๆตาดีกว่าเยอะ ถ้าเด็กๆนี่คือเห็นอะไรขยับนี่คือใช่เลย มึง มึง มึงไม่ใช่ มึงไม่ใช่ มึงเป็นสิ่งแปลกปลอมในแมป กลับมาที่เดิมที่ที่เราคุ้นเคย อ่ะวนตกอีก เหลืออยู่สามคนในแบบ ตกลงดึก พี่ดี้จัดฟันเหรอครับใช่ครับเล่นเล่น sup สไตล์พี่เล่นยังไงครับก็คอย support คนในทีมให้คนในทีมได้ยิงนะขอบคุณดาวห้าสิบดวงด้วยครับชนะกรโอ้โห ขอบคุณโมนาด้วยนะครับที่กดแชร์ให้ฟินขอบคุณนะครับ เมื่อวานกดเข้ามาในตี้ผมจำได้รีบออกเลยนะ <laughs> รีบออกครับเดี๋ยวมันปั่นไม่สนุกดีแล้วที่บอกดีแล้วที่รีบบอกก่อนไก่ต้องมาแล้วปะไก่มาอยู่แล้วคือทุกคนคิดว่าผมจะได้ไก่ไหมความสามารถผมไม่น่ายากในการเอาไก่มาให้ทุกคน ได้รับ แป๊บนึงแต่ผมว่าแม่งน่าจะว่ายน้ำกันอะ เช็คก่อนเช็คก่อน ค่อยๆเล่น ไก่อยู่แค่ในมือเราต้องอย่ารีบเล่นครับ โค้ชไก่ต้องมาแล้วไก่มาแน่ไม่ต้องห่วง มาแน่แม่จ๋ารอแป๊บนึง คนไปไหนก่อน น้อยเหลือสองคนแล้วทุกคน เออไอชุดเสือนี่เขาไปเอามาจากไหนกันเนี่ยเห็นใส่กันเต็มเลยชุดเสือ ชุดเสือ ไก่แน่ไก่แน่นอนไก่ทอด เค เอฟ ซี แน่นอนอยู่แล้วคือยังไงก็ไก่อะเรื่อง sup ยังพูดไม่จบเลยพี่ดีผมชอบตำแหน่งอ๋อตำแหน่ง sup ใช่ป่ะคือเราต้องคอยทำอะไรก็ได้อะคอยปิดคอยปิดคอยแบบคือผมเป็น sup sup in game ไงตอนผมเล่นน่ะก็คือคอยปิด คอยคอยแบบเออถ้าตรงไหนยิงได้ก็จะเรียกเพื่อนไปคอยคอยทำทุกอย่างอะที่แบบเป็น sup แบบ sup ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ ตำแหน่งที่ผมเล่นอะไม่ได้เป็นตำแหน่งที่ต้องไปนั่งยิงใครอะ เน้น sup แบบ sup จริงๆอะ ให้ฝั่ง อ่าอ่ามึงยิงทำไม รู้เลยมันอยู่ตรงนี้ กูไปไงก่อน ลงไปทางไหนดีวะ ไปเหลือหนึ่งหนึ่งว่ะทุกคน เหลือหนึ่งหนึ่งกับ ผู้ชายคนนี้ ยิง flare การแกล้งแม่งดีกว่า แล้วเปิดไมค์คุยกับแม่งหน่อย โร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  โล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 สไปนาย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  ไอ้เหี้ยขึ้นได้ปะวะ แล้วมันไม่คุยกับผมวะ อืมบางทางขึ้น เอ้าไอ้เหี้ยยังเหลืออีกคนนึงนี่ว่ะ นึกว่าหมดแล้ว เฮ้ยดีนะผมไอ้เหี้ยให้นับนับผิด นึกว่าหมดแล้ว คนนึงอยู่ไหนเอ่ย มาแล้วมาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว เราแกล้งไอ้ตัวนี้หน่อย อันนั้นนั่นแน่อันนั้นนั่นแน่อ่ะจึ๊กจึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊ก เชี่ยมันไม่คิดจะคุยเลย <laughs> พวกนี้ เหลือสองนี่พี่เออมันเหลือสองผมนึกว่ามันเหลือแค่นี้แล้วไงเหลือแค่มันเหลือแค่คนเดียวแล้วไง ขึ้นมาทำไม ขึ้นมาตรงนั้นก็โดนยิง ว้าไม่ได้ เนี่ยเนี่ยผมโหดปะบอกแล้วไก่อยู่แค่กันในกำมือผมไม่ยากเกินไปที่จะเอาไก่ หัวไม่แตกหรอครับไม่แตกครับไม่แตกครับใจโลคูณสี่พี่เท่าไหร่ร้อยสี่สิบครับแต่ถ้ากดกดยิงแล้วจะเป็นร้อยเจ็ดสิบ กีไก่กีไก่ใช่ทุกคนมีสติกเกอร์กินไก่ด้วยนะสำหรับ support เนี่ยกีไก่กีไก่